ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังมารับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรม ที่ศักดิ์สิทธิ์คือการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการ ก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วยให้ผู้ที่บวชก็ได้เพิ่มบุญและในวันข้างหน้าวาสนาบารมีของเราแก่กล้าก็จะได้บวชปฏิบัติในโอกาสต่อไป การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเราเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือที่วดาคุ้มครองรักษา และที่สำคัญได้ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ เป็นกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อน ขยับเขยื่อนให้มีความเจริญบอกชื่อบอกชื่อดังๆ
ชื่อนางสาวพรนิชาผายกระโทกค่ะ
อยู่ที่ไหนแอม
อยู่ที่อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาค่ะ
จังหวัดอยุธยาแล้วบวชเรื่องอะไร
มาเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
อ่าสองคืน
ตั้งใจบวชกี่วัน
สองคืนสามวันค่ะ
อาท่านต่อไปจ้ะ
ดิฉันชื่อนางมนทาผายกระโทกค่ะ มาบวชนี่ เพื่อสามี
อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่อยุธยา
อยู่ผักไห่อยุธยา
อยุธยาแล้วก็บวชเพื่อ
บวชเพื่อสามีป่วยเป็นเบาหวานและเป็นไตระยะสุดท้ายค่ะ
อะไร โอ้ลายนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้หายปกติแล้วโยมบนบวช
ก็
ดีขึ้น
บอกแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ
บวกเล่าแล้วดีขึ้นนะ
ค่ะ
ระยะสุดท้ายมันปกติไม่รอดเนี่ย
หมอให้
ถ้าโยมไม่บนบวชก็ตายแล้ว
ค่ะ หมอให้เขาไปฟอกไตที่โรงพยาบาลเสนา
อืม
เขาไม่ไปแล้วเขาเป็นอะไรเขาก็ไม่บอกเพิ่งจะรู้ทีหลังค่ะ
อ๋อ อืม ดีแล้วนึกไงถึงบนบวชนะบนไว้กี่วันเนี่ย
แล้ว เข้ากับลูกสาวแล้วค่ะ
อ่า
เมื่อก่อนนี้คนนี้ค่ะที่ว่าเป็นโรคหัวใจโต แล้วพอเขาดีขึ้นวันนี้เขามาบวชบวชครั้งที่สองแล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่าใช่ได้
บวชเพื่อเสริมบารมีค่ะ
เอาท่านต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะ
นมัสการหลวงพ่อค่ะพะเยาเพื่องชาวสวนย่านซื่อหมู่สามมาบวชแก้บนกับเสริมบารมีค่ะสามวันค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
ย่านซื่อหมู่สามค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
จะ
แล้วก็บนเรื่องอะไรไว้
บนไอเป็นกรดไหลย้อนค่ะ
กดไหลย้อน
ค่ะ แล้วก็ไปรักษาไปนอนโรงพยาบาล
อาการเป็นไงกดไหลย้อน
มันแสบหน้าอกแล้ว
แสบหน้าอกเลยเหรอ
แล้วก็แน่นกินอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนกินพริกเข้าไป
ไม่ได้เลยค่ะ
เอ่อมันแสบอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้หายดีแล้ว
ตอนนี้ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ
เอ่อประบนบวช
ค่ะบน
เคยบวชไหม
เคยค่ะ เคยเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อ๋อเลยเคยไปเคยมานะ
ค่ะ
เลยมีอะไรก็บนบวชเรื่อยไปเลย บนไว้กี่วันเนี่ย
บนไว้สามวันค่ะศึกวันอังคารค่ะ
เอาท่านต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ ชื่อเนตรทิพย์อักษรทัพมาจากอำเภอวิเศษชัยชาญ
จังหวัดอ่างทอง
ค่ะ มาบวชแก้บน
บนเรื่องอะไรไว้
บนเรื่องให้ลูกเอ่อปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
ลูก ลูก
ลูกชาย
ลูกสาว
ลูกชายค่ะ
ลูกชาย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตอนนี้ลูกชายอายุสี่สิบแล้วค่ะ
อายุสี่สิบเออให้ให้ปลอดภัย
จ้า
อย่างห่วงใยตลอดเวลานะ
ค่ะ
ถ้ามันห่วงใยไปตลอดชีวิตเลยนะเนี่ยแม่
ค่ะค่ะ
น้ำใจของแม่นะ
ค่ะ
มีลูกกี่คนล่ะ
มีลูกสองคน
เออห่วงเป็นใหญ่ บวชกี่วันนะคราวนี้
หนูบนบวชไว้เดือนหนึ่งแต่มาผ่อนวันเนี้ยเออเป็นบวชครั้งที่สี่แล้ว
แล้วลูกลูกชายไม่สบายหรือไง
ก็ให้เขาแบบแบบให้ไม่แบบให้เขา
เขาเขาไม่เป็นอะไรแต่ว่ากลัวเขาจะเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
เลยบวชป้องกันก็ไว้
เวลามีโรค เวโรคโรคระบาดอะไรพวกเนี้ย
อ่าป้องกันก็ไว้เออดีมากบวชเดือนนึงเลยนะ
ค่ะ
โอ้กันอยู่แน่ครับ
แต่แต่มาผ่อน
มาผ่อนคราวนี้บวชกี่วันล่ะ
มาผ่อน วันเดียวหนูมีเวลาแค่อาทิตย์ละวัน
โอ้โห อาอาอาทีละวัน
มาบวชครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วค่ะ
อ่า ดีดีก็ได้สี่วัน
ค่ะ
ได้สี่วันแล้ว เดือนหนึ่งโอ้โหบวชไปอีกนานเลยเนี่ยชั่วกาลปะสารเลยเอาท่านต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ ดิฉันนางพรทิพย์กล่อมโอสถ อยู่ผักไห่ราชโด วันนี้มาแก้บนนะคะ บนให้ลูกสาวสอบติดที่มหาลัยเกษตรค่ะ
ลูกสาวเหรอ
คนนี้ลูกสาว
คนเนี้ยสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
คณะอะไร เรียนเป็นคณะป่ะ
อ่า
มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ย
บริบริหารธุรกิจอะค่ะ
บริหารธุรกิจนะ
ค่ะ
เออแสดงความยินดีด้วยนะบนไว้กี่วันนะ
อ่าสามวันค่ะ
อ่า
แล้ว
แล้ว
แล้วต้องสึกวันไหนคะหลวงพ่อ
ก็วันนี้นับได้วันหนึ่ง
ก็สึกวันจันทร์ใช่ไหม
เป็นนับเอาเองกันเลยกัน
อ๋อค่ะ
จ้ะ ฉันจะนับได้ด้วยกับภาระหนัก
ชื่อนางสาวภัทรธิดากล่อมโอสถค่ะอยู่ผักไห่อยุธยาค่ะ
อ่า
ก็
นามสกุลอะไรโอสถเหรอ
กล่อมโอสถ
กล่อมโอสถนะนามสกุลดีมากนะ
ค่ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไรอะ
สอบสอบเข้ามหาลัยค่ะ
สอบกับมหาวิทยาลัยได้นะ
ค่ะ
เอาท่านต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ฉันนางจารุไมยกั้นดอกไม้ค่ะ มาบวชเสริมสร้างบารมีค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยุธยาค่ะ
บวชเสริมบารมีกี่วันนะ
ค่ะ เอ่อวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ศึกเช้าค่ะ
บวชจัดศึกนะ
ค่ะ
สาธุ